เอาละครับสวัสดีครับนะครับมื้อนี้มาแซ่บๆนั่นกันครับมื้อนี้คลิปสั้นๆเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งมื้อนี้ อ่านี่ คันแทนาครับ นี่ตับหวานเอ้ย น้องลายน้องลายพี่น้อง เออน้องลายแม่นน้องเมียเด้อนี่ นี่ก็ตับตับตับสามสิบกีบ อ่ะหัวจงหัวใจครับมื้อนี้ซื้อมาเด้อพี่น้องเด้อก็สิเป็นลักษณะประมาณนี้ อ่ะแต่ว่า ในการกินแจ่วฮ้อนนี่ มันมีอรรถรสอย่างหนึ่งนะครับถ้าว่ากินอยู่บ้านนะคลิปนี้สั้นๆเนาะนี่แจ่วที่มาปรุงใหม่นะครับ ทางร้านนี่เขาให้ข้าวคั่วมาแบบเข้มข้นเลย มันก็ใส่จนสิเบิดโอ้แค่นั้นดันวันนี้ข้าวคั่วหลายแห้งอ่ะนี่ อ่ะเดี๋ยว ผมสิเอามาวางถึงใบนี่นะครับเขาเรียกว่าใบ ดีปะคอดีปะกั้งดีปะเข็งอ่าแล้วแต่เขาสิเอิ้นได้อบัดนี้เด้ออ่ะมื้อนี้มาสั้นๆสั้นๆเอาไหนก่อนดีกว่าเอาเอาเนี่ย อันนี้ก่อนนะครับ ขาลายระวางลงไป นะ ขาลายแล้วก็ตับหวาน ตับหวาน ตับหวาน เอาคันเทนางามๆนิดหน่อยนี่คันเทนานะครับ วันนี้ซื้อมาชุดเดียวนะครับมื้อนี้บ่ได้ลงมือเฮ็ดเองก็เลย ซื้อเอานะครับค่ำแล้วไปให้ไปสวนมา นี่ครับหัวใจวัวนะครับมีแต่งัวล้วนๆนะครับ นี่ก็ยัดลงไปหนึ่งสองสามสี่สี่อย่างแล้วอ่ะอีกอย่างหนึ่งก็เป็น สามสิบกีบเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ช่วงนี้ อ่ะ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดเด้อเอาสั้นๆไว้ก่อนแล้วกัน นี่สามสิบกีบนะครับเนาะเห็นกันชัดหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะม้วนเลยบัดนี้ เดี๋ยว <laughs> จิ้มแขนมาแล้วแก้วคมก็ได้โอ้โดนพดก็จะเตรียมนั่นเตรียมนี่เนาะ นะ นี่ ซื้อเขากินกับเฮ็ดให้มันแซ่บๆเองก็ได้นะครับนะ บ่ถูกใจก็ปรุงเอาใหม่ครับซื้อมากินที่บ้านนะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมโซยก่อนเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ เออคำบักใหญ่เลยเด้อครับนี่ อ่ะ ห่อก่อนเด้อบัดนี้ โอ้คำใหญ่ครับ อืม อืม ชุ่มฉ่ำ ครับ <laughs> โอ้ ขาลาย ลูกจิ้ม เอากล่องมาโฟกัสเนาะวันนี้เนาะ อืม โอ้ อืม ลวกโดนสิเหนียว เลย ตับยอนอยู่ใส่เนาะตับ อืม ลวกจักหน่อยพี่น้องโอ้ลวกเขาเดี๋ยวเปลี่ยนสีเลย โอ้ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มชื่น โอเค คลิปนี้สั้นๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมไปก่อนแล้วครับสวัสดีสวัสดีครับ <laughs> ข้าคอบ๊ายบายครับ